อ่ะ คือ ตอนเนี้ยมาคุยเรื่องเรียนกันบ้างเกรดเฉลี่ยของเองอ่ะมันออกมาแล้วพ่ออยากรู้ รายวิชาเรายังไม่ได้คุยกันเลยปีที่แล้วอ่ะปีนี้ปีหนึ่งใช่ไหม ปีแล้วจบจากมสามมาเกรดเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ สองถูกไหมสองนิดๆสองหรือสาม
สองนิดนิดสองนิดนิด
สองนิดๆนะเออพ่อจำไม่ผิดน่าจะสองนิดๆอันเนี้ยปีหนึ่งปวชผ่านไปแล้วลองบอกเกรดเฉลี่ย พ่อ ให้พ่อประทับใจ
ที่นี่เรียนยากอยู่นะ
เฮ้ยเร็ว เอาประทับใจหน่อยเราให้เราประทับใจ
อืม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว อย่ายิ้มดิ วิชาแรกเท่าไหร่
โปรแกรมนำเสนอ
อ่า
สอง
ไม่มีจุด2.5ป่ะ2.5เปล่า
มาแม่
สอง
โปรแกรมตารางคำนวณ
เท่าไหร่
สอง โปรแกรมประมวลผลคำ
สองวิชา สามแหละ
3.5
เฮ้ยจะได้อยู่โอเคสามวิชาแล้ว นี่มา
อินเทอร์เน็ตในงานธุรกิจ
อินเทอร์เน็ตในงานธุรกิจว่าไง
สอง
สองเยอะสองเลยเหรอ
อันนี้แหละ
อืม
ของจริง
เออ
ระ
ของจริงคือเอาจริงใช่ไหม
บบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์
วิชา เอาจริงเอาจริงแล้วกูมา
1.5 มันดูแลยาก ระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์มันยาก
เหลือกี่วิชา เหลือกี่วิชาลูก เหลือกี่วิชา ห้าเหรอ
ธุรกิจเบื้องต้น
สะ
2.5
พ่อเพิ่งเห็นสามตัวเดียวเองมั้งใช่ไหม
การพัฒนาอย่างยั่งยืน 2กิจกรรมลูกเสือ
กิจกรรมมันต้องได้สิวะ
ค่ะ
สามแหละ
ทักษะการดำรงชีวิต
สาม
3.5
เอาตัวรอดได้ ไม่ตายเอาอย่างน้อยเข้าป่าน่าจะรอดแล้วมั้ง เอาไม่ตายฮะดำรงชีวิตได้
ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
โอ้โหฟุตฟิตโปรไฟล์จัดไปลูกเต็มเต็ม
3
โอ้ยได้อยู่
ภาษาไทย
เหลือกี่วิชาเฮ้ยมาถูกมาท้ายมาท้ายพอดี
อันสุดท้าย
อ่ะสุดท้ายแล้วเหรอ
ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
ไม่มีสามสักหน่อยเพิ่มอีกสักหน่อยเหรออันเนี้ย
2.5
เกรดเฉลี่ยรวม
2.35
จุดห้าแล้ววะจุดแปด ปีหนึ่งใช่ไหม
ปี
โอเค เดี๋ยวพ่อขอคำนวณแป๊บนึง
มันยาก
เอามันยาก
เดี๋ยวมันจะก้าวหน้าขึ้นไปมากกว่านี้
รู้ใช่ไหมว่าเองไปพลาดตรงไหนบ้างเนี่ยพอจะรู้พอจะอัพขึ้นมาสักหน่อยได้ไหมสมมุติว่าจาก2เป็นสัก 2.5 อย่างเงี้ยได้ไหม
มันขึ้นแค่ปีหนึ่งปีต่อๆไปมันจะขึ้นขึ้นขึ้น
อ่ะมันขึ้นเรื่อยๆเหรอ
แล้วมันก็จะไปสี่เลยมันจะทะลุไปสี่เลย
จริงอ่ะสมมุตินะพ่อทำข้อคิดคำนวณง่ายๆนะ ปีหนึ่งใช่ไหม อ่ะเกรดเฉลี่ยอยู่เท่าไหร่2.3 งั้นปีหนึ่งเทอม2เนี่ย
อืม
นะมันอาจจะขึ้นเป็น 2.5 ได้เพิ่มอีกนิดเดียว
ใช่
อ่ะแล้วพอ ปีสอง มันทั้งหลายปีอ่ะ พอคำนวณดูแล้วอ่ะ
ต้อง ปีสองต้องเป็นสาม ไม่ก็เจ็ด
ปีสองเนี่ยมันขยับขึ้นเจ็ดอะไรวะ เกรดเฉลี่ยมันมีแค่เต็มที่แค่สี่
3.7ไง
อ๋อ2.7เออขยับขึ้นได้ใช่ไหม
ได้
ได้นะเออไม่ได้ไม่เป็นไรแต่พยายามดูหน่อยนะ
นี่มันแค่ปีหนึ่ง
พยายามดูหน่อยลองดูนะ
เราเพิ่งมารู้ระบบการเรียนของปีหนึ่งไงมันเลยทำให้เรา
อัน
งงๆอยู่ในหัว
นี้ให้กำลังใจพ่อ
ให้กำลังใจตัวเอง
เอาเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาดูกันแล้วมีปัญหาอะไรมาบอกอีกทีนะโอเคอันนี้ไม่ซีเรียสถือว่าเพิ่งปีแรกก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่คนเราต้องมีเป้าหมายโอเคไหม
ใช่
เป้าหมายมันต้องขึ้นเรื่อยๆนะ ขึ้นนิดถึงนะ ขึ้นนิดถึงนะลูก
ย่าพ่อเสียงดัง
ถูกเลยแต่อย่างน้อยก็คงจะดีกว่าพ่อแหละเพราะตอนพ่อเรียนมันห่วยแตกมากเลย
หนึ่งจุดเท่าไหร่
1.5